สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับเจ๊ปิงคนสวยทางช่อง Mega Channel อีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะ วันนี้เจ๊จะพามาเล่นเกมของค่าย CQ9 จ้า และเกมที่เจ๊จะเล่นวันนี้ก็คือ ราชินีแห่งหิมะมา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  เรามาลองดูกันว่าจะแตกหนักแตกดีหรือจะเกลือนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กๆไม่ควรลอกเลียนแบบสำหรับใครที่มีอายุมากกว่า 18 ปี หรือต้องการเล่นกับเราสามารถติดต่อได้ผ่านช่องทางไลน์หรือตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างนะจ๊ะ โอเค วันนี้เจ๊จะมาเริ่มต้นที่ bet ละ 25 บาทนะจ๊ะ bet 25 บาทสวยๆไปเลยจ้า โอเค ว่าจะแตกดีไหมนะจ๊ะ มาลุ้นกัน หุ่นนานจังเลยเนาะ สงสัยเน็ตบ้านเจ้ไม่ได้จ่ายค่าเน็ต หมุนติ้ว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 เลยค่ะ ราชินีแห่งหิมะ เข้าไม่เข้า เข้าไม่เข้าคะราชินี เข้าแล้วจ้า bet ละ 25 บาทนะคะ 8 free game นะคะ มาลุ้นกันจ้ะว่าจะได้เท่าไหร่นะคะ สำหรับใครที่ผ่านเข้ามาชมคลิปนี้เป็นครั้งแรกฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะจ๊ะ โอเคไปชมกันจ้า คูณหนึ่งแล้วค่ะ จุกจุก500 บาทจ้า ราชินีหิมะให้อีกคูณหนึ่งนะครับ1,000แล้วจ้า ปาฏิหาริย์แห่งราชินีหิมะนะคะ มาลองดูว่าปาฏิหาริย์แห่งราชินีหิมะ จะทำให้เราแตกกี่บาทนะจ๊ะ หุ่นนานจังเลยเนาะ คูณ2อีกแล้วจ้าเป็น 2,000 จ้า คูณ4อีกแล้วจ้า 4,000 จุกๆค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เจก็ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ เด็กๆก็ไม่ควรลอกเลียนแบบนะคะ ถ้าจะลอกเลียนแบบก็ปรึกษาเพื่อนข้างๆก่อนนะคะ 8,000 แล้วจ้า คูณ32แล้วค่ะ ปาฏิหาริย์แห่งราชินีหิมะค่ะ64แล้วค่ะ ตอนนี้ 64,000แล้วค่ะ ตัวสุดท้าย128คูณค่ะ ทั้งหมด 120,000ไปแล้วจ้า ปาฏิหาริย์แห่งราชินีหิมะนะคะ Big win จ้า จุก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 นะคะ จุกจุกจ้า จุกจุก ว้าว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  โอเคจ้า วันนี้ก็ พอหอมปากหอมคอนะคะ กลับมาติดตาม EP หน้ากันใหม่นะจ๊ะ บ๊ายบาย